นะคะ จักสิลกทางไหนล่ะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับหนูเล็กคนบ้านนาอีกแล้วนะคะมื้อนี้พาพี่น้องมาทงอีกแล้วจ้า พี่น้องวันนี้เป็นวันออกพรรษานะคะ พี่น้องหนูเล็กสิพาพี่น้องไปเบิง วิถีของชาวอีสานประเพณีของชาวอีสานนะคะ อันประเพณีของ บุญมื้อออกพรรษาเนาะค่ะหนูเล็กก็ได้มานานะคะ เพื่อว่าจะมาเอาเขาเนาะค่ะ พี่น้องไปอันไต้ประทีปเนาะค่ะบ้านเล็กนั้นหนูเล็กเอิ้นการไต้ประทีปเนาะค่ะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูเล็กคนบ้านนานำกันแล้วกันนะคะเฮามาเลือกเขากันเลยค่ะ พี่น้องว่าเฮาสิเอาเขาจังใดนะคะ แต่ว่าปกติแล้วเพิ่นสิเอาเขาเอาเขาที่ออกฮวงนะคะ พี่น้องแต่ว่าปีนี้แล้งหลายค่ะ ก็จักสิได้แนวใดไปนะคะ แต่ว่าก็สิเลือกเอาต้นมันงามนะคะ พี่น้องไปอันเพื่อทำการบูชานะคะมาเลือกนำกันเลยจ้ามาเลยค่ะ ว้าย ลงไปแล้วนะคะ จ้าเสียวกอได้ระบาดเนี่ย ก่อนอื่นต้องเลือกนะคะพี่น้อง อันใดคือกอเขา อันใดคือกอหญ้านะจ๊ะ มันสิบ่ได้เอาต้นไปนำพุ่นปะนะ ทำยังไงอะ ลกก่อนเด้ออันดับแรก ต้นที่ดีที่สุดนะคะพี่น้อง ไผบอกมันแรงเนาะ นั่น เสียงจุด บักกะโพกนะคะบ้านเล็กเอิ้นบักกะโพกนะจ๊ะกระดังแล้วนะคะ อันนี้เป็นต้นข้าวที่ดีที่สุดของปีนะคะ อื่นมาเอาใหม่ เอาไปคู่หนึ่ง เพื่อทำการบูชานะครับ อันนี้ก็ทิ้ง นี่ เลือกได้แล้วเอาอีกบ่ เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเพื่อมีอันงามกว่าเก่า หยากันนะนะ บ่ไหวดอก ป่ะเอาซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้องสิพาผู้บ่าวไปไต่ประทีปด้วยค่ะมื้อแลง ค่ะพี่น้องก่อนเฮาสิไปวัดนะคะเฮาก็มาเลือกดอกไม้งามๆเนาะค่ะพี่น้องไปอันบูชานำกันก่อนนะจ๊ะ ดอกไม้ที่บ้านปลูกเองนะคะพ่อใหญ่สมเป็นคนปลูกค่ะพี่น้อง ดอกดาวเรืองจ้า เลือกเอาดอกสวยๆ ไปบูชานะคะ เอาไปบูชาเขาแล้วก็เอาไปบูชาถาดแม่น้ำเด้ เราไปสองคนใช่ไหมหนึ่งคู่สองคู่ อีกสองคู่ เอาใส่นอดอกไดนองามบาทนี้พี่น้องเอ้ย มีแต่ดอกงามๆเก็บบ่ทันค่ะพี่น้องเผาเบิดล่ะ ไปล่ะ ดอกนี้แล้วกัน นี่ เฮาได้ดอกไม้แล้วเฮาก็จะไปเตรียมเอาธูปเอาเทียนค่ะพี่น้องแล้วเฮาก็สิไปวัดกันนะคะไปค่ะไปวัดนำกันเลยจ้า ไปตอนนี้เราก็มาถึงวัดแล้วนะคะป๊าดคืองามแถวบ่เคยพอแนวนี้จักเทื่อ ปีนี้เป็นปีแรกนะคะ ว้าวสวยจังเลย มาก่อนหมู่อยู่บ่ค่ะ <laughs> หนูมาก่อนหมู่อยู่บ่ค่ะ <laughs> จอดเถินผู้จอดก็ได้สิจอดยามได้ จอด
จอดดีๆกันเนาะ
อุ้ยผุนจอดผุนก็ได้ถาดแม่ก็อยู่ผุนเนาะ
อืม
อันนี้เป็นบรรยากาศของวัดนะคะ โอ้ยประเทศแบบงามเลยค่ะพี่น้อง ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นที่เฮาไต่ประทีปนะคะพี่น้อง มาก่อนหมู่เลยหนูเล็กยานบ่ทันนะจ๊ะ ค่ะหนูเล็กก็ได้มาฮอดแล้วนะคะก็จะไต่ประทีปแล้วนะคะนี่นะคะกับอุปกรณ์นำมาเลยค่ะ ทุกคนคือเฮ็ดงามเถอะค่ะปีนี้ สุดยอดสุดยอดเลย ค่อนข้างสวรรค์ค่ะพอทาอันผู้บาว่า พระอาจารย์ว่าจะเอิ่นจังใดเอิ่นพระก็บ่เป็นนะคะ มาก่อนเพื่อนเลยเราก็จะได้เห็นสวยๆงามๆนะคะ จักทุ่มก็ค่ะทุ่มหนึ่งบ่ค่ะ หมออีนาคบ่ค่ะอันกูหมออีนาคอยู่บ่ค่ะ โอ้เก่านาดโอ้ยกะสิอยู่อยู่หันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ก่อนค่ะพี่น้อง
สลาบ่ให้ไต่กะทิมันเป็นหอมไปเลย
แม่นบอกค่ะ
เฮ็ดเป็นหอมอ้อมจังซี่ไปเลยนะยามเวียนเทียน
ค่ะก็ดีอยู่ได้อค่ะ มันก็สว่างพร้อมกอมัน มันแนมเห็นบ่สมองแหม
แม่นติดไฟอยู่ใต้จังซี่เลย
แม่นค่ะ
นี่นี่เฮาก็สิมา ที่แรกว่าสิออกมาวันนี้อยู่มัน
จังหวะนู้นว่าอันแตะเก่าอันห่านเพิ่นบ่อยู่นี่นะค่ะ
ย่านรถย่านรถเรือมันมาจอดนะที่แรกว่าสิตั้งอ้อมมันประทีปไว้อยู่แต่มันเต็มมาหาแล้วก็ไปหาตัวนั้นจังซั่นย่านรถมันเข้ามา
ค่ะ อ่า แต่นี่ก็งามอยู่ค่ะ งามอยู่ ตะเกียงคือสีอันได้เบิดคืนอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ เพิ่นเฮ็ด เพิ่นว่าทางไปสวรรค์ค่ะ พี่น้องเฮืองซื้อเลย วันออกพรรษานะจ๊ะ อันนี้ก็สิเป็นการมาขอขมา เจ้าแม่โพธิ์สูอีหยังที่เฮาอัน ได้เฮ็ดล่วงเกินเพิ่นเนาะค่ะ เจ้าแม่คงคาด้วยให้เขางามๆจังซี้นะ ขอขมาลาโทษเพิ่นขอพรจากเพิ่นพร้อมนั่นล่ะจ้ะ พร้อมแล้วมาเลย มืดบ่
บ่
กดถ่ายรูปให้นำแหน่
กดหม้องใดสีขาวๆน่ะ
สีขาวๆแม่น ให้ผู้บ่าวกดถ่ายรูปให้นะคะพี่น้องสิได้มีรูปสวยๆไปทำหน้าปกให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ว้าว เด็กน้อยเฮ็ดหยังเนาะบัด
มันแคะหรือแนวใดคือคือซื่อๆอยู่
ได้อยู่ได้อยู่มันกดเฉยๆมันก็ได้แล้ว ผู้บ่าวก็บ่คุ้นกับกล้องใหม่เนาะค่ะพี่น้องบ่เคยเฮ็ดนะคะ เขาเฮาก็สิใส่ นี่ค่ะพี่น้อง โอ้ สิให้ผู้บ่าวนะคะพี่น้อง ขอพรนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็กำลังมาแล้วนะคะ โอ้ย เสียงบักกะโพ เสียงประทัดเตือน เป็นประเพณีนะคะ ต้องมีจุดนะคะ ออกพรรษา สามดอกกับดอกไม้คู่หนึ่ง เทียนบ่ต้องก็ได้ ถอดรองเท้าด้วยนะ ถอดรองเท้าด้วย เริ่มแล้วค่ะ มา เออจูดละค่ะ นี่เป็นบังแรกนะคะ จักสิลบทางไหนล่ะค่ะพี่น้อง ออกพรรษาต้องจูดเด้อค่ะพี่น้อง เป็นประเพณีเนาะ อันนี้บังแรกแห่งมันค่ะครูบาเพิ่นจูดให้เบิ่งก่อนเนาะ เว้อ ไป เดี๋ยวเราก็สิได้ไปไต่พระใหญ่ขอพรพระใหญ่เนาะค่ะแล้วก็จะไปไต่ถาดยายค่ะพี่น้อง เพราะว่า สิได้ไปไต่ให้เพิ่นออกพรรษาให้เพิ่นหูนำเนาะค่ะว่าออกพรรษาแล้วสิได้ให้เพิ่นดูแลปกปักรักษาคุ้มครองนะคะ เป็นคนแรกเลยนะคะที่มา บักลงบ่ เดินเลย อันนี้กำลังเดินทางไปพระใหญ่นะคะพี่น้องก็จะมืดสักน้อยนะคะ ไป ตอนนี้เขาก็มาตอนนี้เขาก็มาหอดพระใหญ่นะคะพี่น้อง นี่พระใหญ่ประจำบ้านของหนูเล็กนะคะ อยู่ในวัด ไต่ขอพรเพิ่นค่ะพี่น้อง สร้างโดยมือปั้น เขาเอิ่นว่าเอียงอ่ะ อัน ใส่คนปั้นนั่นนะคะ เขาเรียกว่าอะไรหนูเล็กก็จำไม่ได้นะคะ แต่ว่าองค์นี้ก็ศักดิ์สิทธิ์นะคะ พระคู่บ้านคู่เมือง เมืองบ้านนี่แหละค่ะพี่น้อง ให้ผู้บ่าวเพิ่นขอพรก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะ ไปค่ะสิพาไปไต่ถาดแม่นะคะ ถาดแม่กับถาดยายค่ะพี่น้องมา ตามมาเลย ย่างข้างสวรรค์นี่แหละค่ะพี่น้อง ไอ้ล่ะหัน แนมแนมเบิ่งจังสีบ่ฮู้จักคนเนี่ย <laughs> มันบ่เข้าใกล้ๆแนมบ่เห็น จักแต่ว่าคนซื่อแต่ว่าบอกบ่ได้ว่าเป็นไผเป็นไผ มาครับ จ้ะ
น้องจะได้ของจะได้ไหนได้บ่า
โอ้ยบ่ได้มาดนคือกั
เออ
น
นี่แล้วนี่แล้ว มันฟ้าเนาะเนี่ยมันจัง
มาไต่ถาดขอพรแม่ขอพรยายขอพรบรรพบุรุษนะคะ
อืมมาอวยพร อืม ถือก็บ่รอแต่มันจืน
แม่นบ่จ้ะ
อืม จักสิดอกเข้าใจเอาเด้อมันจืนบ่รอดอก
แม่นตัว
โอ้คิดถึง
ใส่เทียนก่อน
นั่นแหละก็ใส่โอ้โอ้ เฮ้ยอันกันแรง
ว่าแม่นมาก่อนหมู่ ก่อนหมู่อยู่
เออมันจะ
<laughs> ย่าน ย่านมันค่ำ ย่านเด็กโพด กูไว้จักหน่อยสิจูดอัน บังกะโปกซุเบิ่ง ถุงหนึ่งผลละว่าแล้วว่า
จ้า อืม อืม ก็ไหล อืมบ่ทันก็มารับมาส่งที่เหมือนกันเด้อ
ไต่เทียนไปก่อนสว่างไสว สว่างไสว นะคะก็บ่ได้มีแต่เฮาเด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นการขอพรบรรพบุรุษนะคะ บอกให้เพิ่นรู้ว่า นี่เป็นอันประเพณีออกพรรษาแล้ว ให้เพิ่นปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานนะคะ ให้เพิ่นเอามาเอาบุญเอาศีลนะคะรับศีลรับพรนำกันนะคะ เพิ่นก็สิได้ ซอยเฮาให้อยู่เย็นเป็นสุขเนาะค่ะพี่น้องบ่อึดอยากอึดกินเนาะ ซอยคุ้มครองลูกหลานอันนี้พี่น้องเพิ่นก็มาเฮ็ดคือกันนะจ๊ะ ค่ะพี่น้องหลังจากที่เฮาไปไต้ประทีปอยู่วัดแล้วนะคะเฮาก็ต้องมาไต้อยู่บ้านนำค่ะพี่น้องหน้าบ้านหน้าซองนะคะอันสิได้สว่างไสวรุ่งเรืองนะคะเพราะว่าเป็นวัน นี่เป็นประเพณีของอันออกพรรษานะคะพี่น้องต้องเฮ็ดจั่งซี้ทุกปีนะคะแล้วก็ สิว่าจั่งใดอะคันไต้อยู่เรือนก็สิได้บอกเจ้าที่เจ้าทางบอกกล่าวเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ออกพรรษาแล้วนะ เป็นบุญนะคะให้เพิ่นคุ้มครองปกปักรักษาเนาะ เล็กไต้พร้อมกันสี่ สี่ดอกเลยค่ะพี่น้อง อืม มาเรือนก็สิใช้แต่เทียนนะคะ ไต้หน้าบ้านให้สว่างไสวนะคะ โอ้ล้มล้มล้ม ส่วนมากเพิ่นก็สิเอาไว้เขาเอิ้นอิหยังเกาะ กกละโคนบ้านนะคะพี่น้องประตูรั้วนะคะ ประตูรั้วบ้านนะคะ มา ไหว้ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นพิธีการนะคะ
อืม
ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นพิธีการทั้งเบิดของอัน บุญออกพรรษาเนาะค่ะพี่น้องเป็นประเพณีเป็นพิธีกรรมของชาวบ้านชาวอีสานของเรานะคะของอัน บ้านหนูเล็กเองนะคะเพิ่นก็สิมีประเพณีประมาณนี้นะคะ บุญออกพรรษานะคะก็ได้อันนำ ภาพสวยๆแล้วก็พิธีกรรม ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่น้องที่เฮ็ดกันมาตั้งแต่อีพ่ออีแม่เฮาเนาะค่ะพี่น้องได้นำมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะคะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูเล็กคนบ้านนานำกันละกันนะคะสิได้หาคลิปใหม่ๆมาสู่พี่น้องเบิ่งในหลายๆอัน แบบในหลายๆรูปแบบนะคะทั้งสิเป็นการเฮ็ดอาหารหรือพิธีกรรมหรือการ ใช้ชีวิตต่างๆนานานะคะของหนูเล็กเองของบ้านหนูเล็กเองนะคะมาสู่พี่น้องเบิ่งในคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ